ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับคนไก่ๆแบบผมนะครับ <laughs> คือการลง guild war เพื่อที่จะหาแต้ม Honor Proof นะ เนี่ยตัวเนี้ย ในการเอามาแลกในตู้ที่อยู่ในกิลด์นะครับ เพื่อที่จะแปลงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ หาไม่เจอ อ๋อ นี่เจอแล้ว เนี่ยแปลงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เปิดแล้วมันจะได้ไอเนี่ย แล้วเราก็เอาไปอวยพรกิลทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับ หลักการง่ายๆเลยคือตอนลงอ่ะเราน่าจะหาของพวกนี้ได้มั้ง หมวก ถ้าบริจาคตู้ได้สัก 2-3 เวลรู้สึกจะหาแลกได้นะหมวกใบเนี้ย แต่ถ้าไม่มีก็ใส่หมวกคาร์ดดีไป การ์ดใส่เป็นการ์ดมาดุก การ์ดกันไอเนี้ยกันสถานะ ตัวนี้ แล้วก็ ถุงมืออะไรก็ได้นะใส่แต่ใส่การ์ดกันฟอส กัน freeze กันแข็งอ่ะใส่เข้าไป อันนี้คนอื่นผมไม่รู้ว่าใส่ยังไงนะแต่ส่วนตัวผมชอบใส่ตัวนี้นะครับมันเอาไว้กันพิษเพราะว่าส่วนใหญ่สาเหตุการตายของผมมันไม่ได้เกิดจากการโดนอาชูล่าหรือโดนไนท์จิ้มหรืออะไรทั้งนั้นครับโดนพิษตายครับแล้วผมทำอะไรมันไม่ได้ครับผมเลยชอบใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกันพิษอีกเหมือนกันเป็นการ์ดหนอนแดง กันพิษได้ 50% มั้งถ้าถอดมันออกมา เสียบการ์ด เดี๋ยวลองเสียบดูนะนี่การ์ดหนอนแดงเดี๋ยวไปดูในนี้ก็ได้ขี้เกียจถอดเปลืองตังค์ ถอดบ่อยๆเปลืองตังค์ การ์ด กระเหลาะ นี่ ถ้าใส่เนี่ยมันจะกันพิษ 50% นะครับ แล้วก็อันนี้กันอีก 30% กลายเป็นว่าเราจะอึดขึ้นมาทันทีเลยประมาณ 80% นะ ต่อมา ปาก ใส่เป็นปาก assassin ถ้าไม่มีปากน้ำแข็งแนะนำปาก assassin อย่างเดียวเลยนะครับเอาไว้กันคนมันฆ่าเราอ่ะใส่เข้าไป ไอตัวนี้ ก็กัน demi-human ได้เหมือนกันก็ใส่เข้าไปอันนี้คือใส่ผมไม่ได้ต้องการรีด damage นะใส่เพื่อป้องกันอย่างเดียวเลยนะแต่บางอันมันเพิ่ม damage ให้ หลังเหมือนกันนะครับเพิ่ม ป้องกัน demi-human 2% ฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีอะไรครับก็ใส่ของเดิมของเราไป ทีนี้เวลาเราไป ลง guild war เนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีกิลนะย้ำว่าสำหรับคนที่ไม่มีกิลหรือว่าสร้างกิลมาแล้วเราอยู่แค่คนเดียวอ่ะ สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบ้าน1บ้าน2บ้าน3คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนี่กดที่ตรงนี้ นี่ อันเนี้ย ตรงเนี้ยเรียกบ้าน1อันเนี้ยบ้าน2บ้าน3ส่วนบ้าน4เนี่ยเขายังไม่เปิดให้ยึดนะครับเหมือนกันเลย แต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะมีชื่อต่างกันนะครับอย่างเมืองเนี้ยมันคือพอนเทล่า พอนเทล่าเซานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นกิฟเฟนตรงนี้เป็นพายอนนะครับ อาเดบาลันเก่านะครับแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่พอนเทล่านอร์ทละ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าทางเข้าหอเอ้ยไม่ใช่เข้าหอทางเข้าไป guild war ของแต่ละ map มันไปทางไหนบ้างนะครับ map แรกเลยพอนเทล่านะครับมี2จุดพอนเทล่าเซาโอเค พอเรา warp มาปุ๊บนี่ครับตรงนี้เขาเรียกบ้าน1ครับนี่ วิ่งไปดูกัน นี่ตรงนี้คือบ้าน1เวลา3 ทุ่มของวันพฤหัสนะครับเราสามารถวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับแต่ยังไม่ต้องวิ่งเข้ามาบ้านนี้นะ เนี่ย3 ทุ่มปุ๊บเราสามารถวิ่งเข้า warp เนี้ยมันจะเข้าไปใน guild war ได้เลย ตรงนี้คือบ้าน2จบแล้วของ map นี้เดี๋ยวมันจะมีอีก map หนึ่งคือบ้าน3นะครับ เดี๋ยวพาไปดูพอนเทล่าแล้วก็ มันอยู่พอนเทล่าเวสเกต ตรงนี้ครับบ้าน3นี่ทางเข้าบ้าน3ตรงนี้เลย อ้าว <laughs> อันนี้มันเป็นบ้านตัวเองมันเลยเข้าได้นะครับบ้านนี้มันไม่มีอะไรนะไม่มีของที่ดีสำหรับพ่อค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะถามว่าทำไมไม่มีบ้านดีๆก็ผมเล่นอยู่คนเดียวอะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึง เล่นกันอยู่แค่2คนซึ่งบางทีก็ลงบางทีก็ไม่ลง มีอยู่แค่นี้แหละอ่ะ ต่อมา หลังจากเรารู้แล้วว่าบ้าน1บ้าน2บ้าน3ของพอนเทล่าอยู่ตรงไหนนะครับต่อไปเป็นของกิฟเฟนนะครับ กิฟเฟนเนี่ยมันจะอยู่ map กอบบินครับนี่กอบบินกอบบิน กิลโอเคกิล สถานะ guild battle โอเคนี่ครับ เรียงนะครับแฉ หนึ่งเป็นรูปแฉกใช่ไหมอันนี้เป็นรูปการ์ด3เป็นรูปค้างคาว อ้าวแสดงว่าอันนี้บ้าน1ครับเห็นไหม1เป็นรูปแฉก แสดงว่าอันนี้คือบ้าน2เป็นรูปการ์ด แล้วบ้าน3เป็นรูปค้างคาว ส่วนใหญ่บ้าน1จะอยู่ใกล้ๆ warp ครับเพราะว่าเวลาตายมันจะวิ่งเข้า warp ง่ายนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี้ยจุดเกิดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใกล้สุดนั่นแหละก็บ้าน1 หลังจากเรารู้ของ2 map นี้แล้วต่อไปคือพายอนครับ map พายอนโหพายอนนี่ไปง่ายมากเลย พายอนเซาครับ ก็เรียงตามนี้ครับทางเข้าบ้าน1ทางเข้าบ้าน2แล้วก็ทางเข้าบ้าน3ครับอยู่ตรงนี้ จบไปของพายอนเซาต่อไป อาเดบารันเก่านะครับ มันจะอยู่พอนเทล่านอร์ท โอเค ก็ใกล้สุดคือบ้าน1ครับนี่บ้าน1แล้วก็อันนี้บ้าน2แล้วก็ อันนี้บ้าน3ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทางเข้าไป Guild War เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมันมีทั้งหมด4 map 4 map ใหญ่แล้วแต่มีพอนเทล่าเวสเกตย่อยมา map หนึ่งนะครับรวมเป็น5 map อ่ะ ต่อมาสิ่งแรกที่เราควรจะรู้คือเราต้องทำอะไรมั่งเมื่อถึงเวลา3 ทุ่มของวันพฤหัสนะครับ step แรกเลยคือ กิลเราเนี่ยต้องดูก่อนว่าเราอยู่ channel ไหนนะเราต้องย้ายไป channel เดียวกับกิลเรานะเช่นตอนนี้กิลผมอยู่แนว59ผมย้ายมาแนว59ก่อน แล้วก็วิ่งมาเข้า warp ที่มันไม่มีคนยึดครับเช่นบ้านนี้ ก็ก่อนหน้านี้ให้เรามาสำรวจแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาดู ให้เรา warp ไปหาตาม channel แล้วก็กดดูคำว่า Guild Battle นี่ แล้วก็เลื่อนหาดูครับว่าตรงไหนเนี่ยมันว่างมั่งยกเว้นบ้าน4นะเช่นบ้าน2บ้าน3เนี่ยถ้าเกิดบ้าน2บ้าน3มันว่างหลายๆหลายๆอันอ่ะ ให้เราย้าย Channel Guild ไปอยู่แนวนั้นนะครับ แล้วเมื่อถึงวันนั้นน่ะ เราก็ไปตีบ้านที่มันว่างๆวิธีง่ายๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไปตีบ้านไหนที่ Channel ไหนใช่ไหม เมื่อถึงวันจริงนะครับ พอถึงวันจริงปุ๊บ3 ทุ่มเป๊ะเราเข้าไปปั๊บเนี่ย บ้านที่มันว่างๆเนี่ยมันจะมี monster ตัวใหญ่ๆอยู่ครับมันจะขวางทางเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะ warp ไป เขาเรียกอะไรล่ะ ตัว warp อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดูนะครับว่าทางไปมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์เมื่อถึง เวลาจริงนะครับตอน3 ทุ่มของวันพฤหัส3 ทุ่มปุ๊บเราวิ่งเข้า warp ครับ warp ที่บ้านมันไม่มีคนยึดนะ เสร็จแล้ว ในกรอบสีเหลืองเนี้ยคือ safe zone ครับหมายความว่า เราจะไม่ตายถ้าเราอยู่ในเนี้ยถ้าเราออกมาปุ๊บเราอาจจะโดนใครฆ่าก็ได้แล้วแต่นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับวิ่งอย่างเดียวครับนี่วิ่งเข้า warp ครับ คือแต่ละ map เนี่ยทางวิ่งมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ warp มันจะอยู่ไกลๆแบบนี้แหละให้ลอง เดาเอาแล้วกันว่า warp ไหนมันคือ warp ทางที่จะไปต่อนะครับ มันจะมี3ชั้น ไปวิ่งเข้าไป ชั้นที่เราผ่านมาเขาเรียกชั้น1นะครับ อันนี้คือชั้น2ก็ warp เข้าไป โอเค อันนี้เรียกชั้น3ครับ ตรงเนี้ย ตรงจุดเนี้ยเขาเรียกว่าห้องหินนะครับ เนี่ยถ้าเราไปถึงเนี่ย เวลาคุยกับเพื่อนเราก็จะบอกว่า เอ้ย อยู่ห้องหิน แมปไหน อย่างตรงนี้ก็คือพร3ห้องหินพร3ประมาณเนี้ย เวลาสื่อสารกับเพื่อนนะครับ พอเดินมาถึง วิธีที่จะทำให้ได้แต้ม Honor Proof ให้ไวที่สุดนะครับ นี่ครับ ไอ้แต้มเนี้ย คือตีหินให้แตกครับ แค่นั้นเลยง่ายๆ มันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่าเราได้แต้มถึง 2,400 หรือยัง ถ้าได้ถึงปุ๊บก็ออกเลยครับ ออกเกมออกอะไรก็ได้ไม่ต้องมาเล่นมาแล้ว ง่ายจบ การที่จะตีหิน ให้เข้านะครับ เราห้ามใช้ Knuckle Boost ไม่ใช่สิ สมมุติเป็นอาชีพอื่นด้วย เราห้ามใช้ skill เราจะต้องใช้ไอ้นี่อย่างเดียวครับ ตีธรรมดา ท่านี้ นี่ เราจะ buff อะไรมาก็ได้แล้วแต่ครับ เราต้องกดตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ ใส่ก้อนหิน แล้วเลือดมันถึงจะลด ถ้าเราอัด skill ใส่ตูมตามตูมตามเนี่ย มันไม่ลดนะครับ เลือดมันไม่ลด ต้องตีธรรมดาเท่านั้น ถ้าตีได้ 40% นะครับ ถ้าเลือดมันหายไป 40% เนี่ย เราจะได้แต้ม Honor Proof มาจำนวนหนึ่งเยอะมากๆ และถ้าเราตีแตกเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ แต้มมันก็แทบจะเต็มแล้ว แต่ถ้าเราตีแตกแล้วแต้มมันยังไม่เต็มเนี่ย รอบๆเราเนี่ย ก่อนที่เราจะตีแตกเนี่ย รอบๆเรา มันจะมีมอนคอยลุมสกรรมเราอยู่นะครับ เป็นมอนตัวใหญ่ๆ ให้เราฆ่ามอนพวกนี้รวมๆแล้วให้ได้ 20 ตัวนะครับ บวกกับตีหินก้อนนี้ให้แตกนะครับ แต้มเราก็จะเต็มโดยอัตโนมัติเลย แล้วเราอาจจะได้บ้านหลังนั้นด้วยโดยที่เราไม่ต้องกันนะครับ เพราะบ้านหลังนั้นมันอาจจะไม่มีใครสนใจไง เช่นหลังเนี้ยผมตีแล้วผมก็ไม่ได้มาเฝ้านะ มันก็ไม่มีใครมาตีต่อ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนบ้านผมเฉยๆอย่างเงี้ย ผมไม่ได้สนใจนะครับว่าผมต้องการบ้านไหนนะ ผมขอแค่ตีหินให้แตก แล้วก็เก็บแต้มให้ครบ 2,400 แต้ม ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะได้ เขาเรียกอะไร แล้วผมก็จะได้ Honor Proof มาเพื่อที่จะเอาไปแลกของแล้วเอาไป อวยพรทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีกิลหรือแบบสร้างกิลมาแล้วอยู่คนเดียวแบบผมนะครับ อันนี้คือผมอยู่กับเพื่อน2คนนะ มันไม่สามารถ ไปกันบ้านใหญ่ๆได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยหาบ้านเล็กๆน้อยๆมาตีเอา เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาจริงนะแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งมาตีให้ดูนะครับ ว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวรอเวลาจริงกันเลย ฮัลโหลตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มห้าสิบ แล้วนะครับ ผมเตรียมของน่าจะพร้อมแล้ว ส่วนใหญ่เป็นของป้องกันนะ เหมือนเดิม เหมือนกับที่บอกไว้ตอนแรก จะกินอาหารไปเลยนะครับ กินล่วงหน้าไปเลย อาหารอันนี้ผมกินอาหารวิ่งนะ เพราะผมต้องการวิ่งไปห้องหินให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทุบ แล้วก็แยกย้าย <laughs> ธาตุไฟกินไปด้วย2อัน เผื่อเจอคนนะครับ จะได้ปาหุ่นใส่ แล้วก็ Awake Potion 2อัน วิท 1อัน อิน ไม่กิน AG กิน1อัน ลักกิน1อัน คือเราต้องใช้ skill ธรรมดาในการตีหินนะครับ ฉะนั้นเนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้ เขาเรียกอะไรล่ะ ใช้ยาพวกนี้ด้วย จะได้ไวๆนะครับ แล้วก็ผมมีพระอยู่ตัวหนึ่งอยู่ standby อยู่อเดบารันนะครับ เอาไว้ warp ไป map ที่เราต้องการ นี่ครับ พระยืนอยู่นี่ จะ warp ก็ยืนให้พระมัน warp ไปครับ เดี๋ยวผมจะมาตีบ้านนี้นะครับ คือคนนี้เขาก็หลักการเดียวกับผมนะครับ คือตีมั่วนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาหายึดบ้านกันตอนเกือบเกือบ4ทุ่ม โอเค สองทุ่มห้าเก้า แล้ว เดี๋ยวผมให้พระ buff ทุกอย่าง
ไม่เข้าเนื้อเรื่องสักทีไงลุง
buff ทุกอย่าง เมื่อกี้เสียงลุงไซเบอร์แทรกมาครับ buff ทุกอย่างแล้วก็ผมก็จะ buff ซ้ำไปทีหนึ่ง ผมจะขี่ไก่แล้วก็ให้พระ warp portal มานะครับ ไป 21แล้วครับ เข้าเลย อันนี้ผมมาบ้านที่มันมีคนนะ เพราะว่า ถ้าบ้านมีคนมันก็จะไม่มีมอน แต่เมื่อกี้ผมเห็นคน ใครมันวิ่งนำหน้าผมไปวะ <laughs> มันมีคนวิ่งนำหน้าผมไปครับคุณผู้ชม ใครไม่รู้ละ ไปแล้ว
เริ่มแล้วลุง
อะไรลง
เริ่มแล้ว
ใครวะ ใครอยู่ไหมวะ เฮ้ย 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 กด skill ผิด แย่แล้ว
ลุงมีม้องอยู่แถวนี้แล้วลุง
ตายแล้วลง โอ้โห ผมจะกดปลาหุ่นกลายเป็น skill ขึ้นหุ่นหลงแม่งหน้าตาเหมือนกัน ตายเลย โอเค มันจะมีคนดักอยู่ตรงปากซอยตรงนั้นแหละ ขึ้นหุ่นรอ ไม่ใช่ขึ้นหุ่นลงไอ้นี่ แล้วก็ buff Overtouch ด้วย แล้วก็ Overlord ด้วยหลอดอีกแล้ว ไหน เอา อ๋อ ไอ้นั่นน่าจะฆ่าไปแล้ว ไอ้คนที่มันเดินมากับผมเมื่อกี้เนี่ยครับ ตีโดนเปล่าวะเนี่ย นั่นมันก้อนหิน เดี๋ยว ก้อนหิน ไม่เป็นไร ตีหินก็ได้ปะ <laughs> เรียกก้อนหิน เฮ้ย เฮ้ย มีคนมา มีคนมา อุ้ย มาสอง มาสอง เดี๋ยว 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 ซุ่มโจมตีครับผม เฮ้ย โห แดนเซอร์ เดี๋ยวผมจะ ยิง arm cannon ไปก่อน แล้วก็ นี่ ยิง arm cannon แล้วก็ปาหุ่น
พ่อ เกลียดน้องมาลงเราจะไปตีหินก็มันก็ไม่ให้ตี มันไปถึงวิ่งถึงห้องหินแล้วมาอาชูราเราเลยลง พอเราเข้ามา warp ใหม่มันก็มาดักหน้า warp มันก็เอาชูราเราต่อลง ไปที่ไหนทุกที่เลยลง เจอทุกที่เลย เดี๋ยวเราจะถึงท่าไม่ตายแล้วลงรีบไปด่าแม่งเลย พ่อมึงเป็นมอนป่าเปล่าวะ
<laughs> มีคนมาครับ โอ้ โอ้ย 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 มันเล็งหิน มันเล็งหิน เฮ้ย ตัวผมมันเล็งหิน เอ้ย โอ้ย Reset ยิงให้หมด เฮ้ยมันชุบเพื่อน อืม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  โอ้ยไปไหนไปไหนโอ้ย อืม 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 โอ้ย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 ผลดาวตกใส่อือ เออ เออแตก บ้านอื่นก็ได้วะ ลงสู้มันไม่ได้มัน2 รุม 1อะลง มันมีชุบด้วยลง
ตีมอนไปก่อน
พอนนอต2
ทำอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยล่าสัตว์ทีหลัง
มีคนด้วย เดี๋ยวเราไปตีอันนี้ให้แตกแล้วก็ค่อยไปยึดเวสเกตนะครับเวสเกตคือบ้านตัวเอง อยู่นี่ ตีแตกปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นบ้านเถื่อนใช่ไหมแล้วก็ไปตีอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บแต้มให้มันเต็มนะครับ
ลุงเมื่อกี้แมวบอกว่า มันก็บอกว่าอื้ออีกแล้วลุง
โอเค
เอา enchant ออกก่อนเปลี่ยนตัวเสร็จไปหนึ่งตัวแล้วลง
เฮ้ยอย่างเร็ว โอเค แค่ ตีแค่นี้นะครับได้ Honor Proof มา 1,320 นะครับ แป๊บเดียวเอง ถ้าตีแตก ต่อไปเราจะไป บ้านเวสเกตนะครับ เวสเกตว่างนะลง
ได้เลยไปเวทเกตนะลง เวทเกตที่มี สัตว์เยอะต้องไปล่าเขาหน่อยแล้ว มาโอจีได้ปะ
โอเคยิงไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ครบ20ตัว ถ้าครบ20ก็จะได้อีก200แต้มก็จะเกือบเต็มแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดแค่มายืนเฉยๆอยู่ในนี้นะครับ มายืนเฉยๆนี่10 นาทีก็จะได้อีก200เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยหรือจะถ้ารีบก็วิ่งมาตีหินเลย
ลุงกินยารักได้ไหมลุง
กินทุกอย่างยกเว้นอินลง
อืม เวทเกต
ใช่
อื้อหือ
โอเคตีตัวนี้ ถ้าตีหินถึง 40% เราจะได้อีก400นะครับแต้มก็จะเต็มพอดีเลย แล้วแต่นะปกติถ้าตีจาก100ลงมา0เนี่ยมันจนแตกอะมันจะได้แต้มเต็มพอดีนะครับ ผมกด skill นี้นะนี่ กดเพื่อที่จะตีธรรมดา สมมุติว่าเรากด skill ใส่หินมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม damage ไม่ขึ้นนะครับนี่ แบบนี้ เลยเป็นสาเหตุที่ต้องกดตีธรรมดา นี่แบบนี้ ลุงเข้ามาอย่างลง
เข้ามาอยู่ในเวทเกตแล้วลุง
ผมเคลียร์ทางให้โล่งๆลง
ได้เลยลุง ลงเราเจอบัตรดีไนท์อยู่ข้างหน้าในลง
นี่ไง
อืม
เอ๊ะมันแทงใครวะบัดดี้ไหน อ๋อมันมีคนเดินมาเหรอ
ไม่รู้นะลุง ลุงมันไปไหนหมดวะ
ไม่รู้
ปกติมันต้องมีม้าดำแถวนี้เร็ว
เมื่อกี้ ผมลากไว้ไง มันมีคนตีอยู่ใน assassin เนี่ยลุงไหม
เราไม่ใช่เหรอลุง
ผมฆ่าตายไปแล้วเนี่ย
ก็เหรอ เฮ้ยลุงทำไมเลื่อนรถวะเฮ้ยลุงลุงลุงเลื่อนรถ
ลุงติดพิษไง เมื่อกี้ assassin มันมา แล้วผมก็โดนกระจึกกระจึกอยู่ผมตีมันไม่ได้
โอ๊ยไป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 
ลุงผมลากให้ลุง ลากอยู่
ไปไปไป
เอาลากอยู่ลุง ลุงจะ protect party ทำไม
ไม่ลุงเรากำลังตีมอนอยู่ลุงให้ครบ 20ตัว
เอา
จะได้จบจบ
เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
น้องโปรเทควัตตี้นี่หว่าโอเค เอมเปเรียม โอเคลุง
อ่ะโอเค ถ้าเรา ตีได้ Honor Proof มาในระดับหนึ่งนะครับ มันจะให้ไอ้นี่มานะ4 อัน แล้วก็ตอนจบ 4 ทุ่มอ่ะ ถ้ากิวเรายังยึดได้อยู่นะครับ มันเขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าเรายึดบ้านได้ถ้ากิวเรายึดบ้านได้ เราจะได้กล่องสมบัติมาด้วย2 กล่องมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีกล่องสมบัติอีก พอกดรับปุ๊บจะได้อีก2 กล่องรวมเป็น4 กล่อง เปิดมันก็จะได้ Honor Proof อีกเหมือนกัน โคตรแจ่ม ก็น่าจะหมดแล้ว ขอตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม <sighs> แค่จะไปตีหิน ไปแตกใช่ แอบไปนิดนึงครับ หลังจากที่เราเก็บแต้ม Honor ตัวเนี้ย ครบ 2,400 แล้วนะ ถ้าไม่มีอะไรทำ ก็มายืนดูเขาตีกันได้นะ สังเกตได้จาก channel พวกนี้ครับนี่ มันจะเหลือน้อย แนวไหนที่มัน เฮ้ย บ้านไหนที่มันแบบ ป้องกันแล้วเนี่ย มันจะไม่มีคนไปละ นี่ มีบ้านเนี้ยที่ยังกันไม่เสร็จนะครับ แล้วก็บ้านผม <laughs> เพราะว่าผมไปตีมั่วนะ ตีมั่วไปเรื่อยอะ บ้านไหนว่างก็ตี ตีไปเรื่อย ก็มายืนดูครับ เดี๋ยวเราก็ได้ของ สมมุติว่าถ้าเราได้ของ จะเกิดอะไรขึ้น Honor Proof เอาไปแลกในกิล ออกไม่ได้ด้วยไม่ออก แล้วก็วิ่งไปที่ตู้นี้ สำหรับใครที่เพิ่งสร้างกิลด์ใหม่นะครับ เราจะต้องอัพเลเวลกิลด์ในการบริจาคกิลด์ใส่คนนี้ก่อนนะครับ สร้างมาสัก 2-3 ตัวนะครับ บริจาคกิลด์ให้เขาเสร็จแล้วเวลกิลด์ตรงนี้ครับ เลเวลเนี้ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมันเต็ม พอมันเต็มปุ๊บเรามาคุยกับตัวนี้ แล้วก็กดคำว่าอัปเกรดกิลด์ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ สักพักหนึ่งมันจะมีแมวมายืนตรงนี้ครับ นี่ มีแมวมายืนตรงนี้ เรากดสร้างตู้ตัวนี้ครับ พอเราสร้างตู้ได้แล้วสักเลเวล2เลเวลนะครับ มันก็จะ มีไอตัวเนี้ยมาให้แลกเราก็แลกเลย ประมาณนี้ เวลาเราสร้างตู้เราจะยังไม่ได้ตู้เลยนะ เราต้องบริจาคสิ่งของบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ มันเลเวลเต็มก่อนนะ ตู้มันถึงจะลอยขึ้นมา เอ้ย ตู้มันถึงจะตั้งขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม